สองครับมาเกือบตามเวลาแล้วช้าอยู่แค่3ามนาทีนะก็อาจจะเป็นรายการที่คาดเคลื่อนได้นะถือว่าตามเวลาแล้วกันนะ เกิดสามเกิดพลาดที่นี่สถานีบ้านโปที่นี่สถานีบ้านโป่งชันชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถยศสดและมัตส์วังชันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจสอบสิทธิของขบุระของท่านเมื่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสองเทียวสถานีบ้านโป่งในชันชลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจพิเศษทักชินาราขบวนที่สามสอง คุเทพอภิวัตค่ะกรบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยับง่งผู้โดยสารที่สถานีนรครปฐมสถานีศาลายาสถานีบา,บางบอนดุลเป็นสถานีต่อไปตามลำดับขาสถานีบ้านโปงนง่งในการของการถไฟของประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริารการการรถไฟการเดินทาง ขอให้ผู้เดินทากท่านเดินทางสูส่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่ว่ามีาก,าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ